ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 11:15 น.ที่ผ่านมา ขณะที่ดาบตำรวจสุทัศน์ สองเมือง ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม สถานีตำรวจภูธรท่าฉัตรไชย อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปปฏิบัติหน้าที่อำนวยการจราจร เพื่อรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โรงพยาบาลศูนย์วชิระภูเก็ต แต่ขณะที่กำลังรอกลับรถบริเวณทางแยกใกล้สามแยกร้านป้าเนินผัดไทย ได้ถูกรถตู้ที่ขับมาด้านหลังอย่างรวดเร็ว ขึ้นเกาะกลางถนนและพุ่งชนรถของดาบตำรวจสุทัศน์อย่างแรง ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนคนขับรถตู้ทราบชื่อคือนายพิชิต พลภาคแก้ว ถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ได้ พร้อมนำตัวไปสอบปากคำและวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้ถึง 76 มิลลิกรัม เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด จึงถูกแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท และขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ชนรถผู้อื่น ทำให้มีผู้ถึงแก่ความตาย